อันดับแรกเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้ถ่ายภาพนะฮะนิชคุณก่อนนะครับเชิญเลยนะครับ โอเคไหมฮะขอสัก หกสิบท่าฮะนิชคุณ <laughs> โอเคไหมครับเรียบร้อยฮะถ้าจะขอเสียงปรบมือคงจะยากขอเป็นเสียงกรี๊ดแทนได้ไหมฮะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
คุณนิชคุณครับ
กรี๊ดได้ฮะกรี๊ดได้ฮะ
อะไรเก็บเก็บเสียงไว้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผม
วันนี้มี lucky มี lucky fan มาด้วย lucky fan อย่าเขินอายกรี๊ดเถอะฮะขอร้อง
หรือเปล่าก็ปกติ พี่สบายดีไหมครับ
สบายดีฮะเดี๋ยวเชิญนิชคุณนั่งก่อนครับ
นั่งนั่งครับครับผม
เอาล่ะทักทาย
ธรรมดาจะยืนกันเนาะใช่ไหมมีนั่งมีโต๊ะมีเก้าอี้
จะ ใช่มีพื้นที่ส่วนตัวจะได้แบบว่าเอาวางแขนถ่ายรูปนิชคุณได้อย่างเต็มที่
รอง ครับผม เอาให้สบายเลยนะครับผม
อ่าวันนี้มี inter fan มาด้วยเดี๋ยวให้นิชคุณทักทายแฟนๆของนิชคุณรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งได้ไหมฮะ
อ่าครับผม อ่าขอสวัสดีทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้แล้วขอขอบคุณที่มาเจอผมในวันนี้นะฮะก็หวังว่าพรุ่งนี้จะไปสนุกกันนะครับผม
พร้อมสนุกไหมฮะในวันพรุ่งนี้ พร้อมครับนะฮะ
นี่ยังไม่กินข้าวกันใช่ไหมครับ <laughs> แต่ละคนไม่มีแรง
ทักขนาดนี้เนี่ยนิ่งไม่ได้เลยนะฮะทักขนาดนี้ต้องส่งเสียงดังๆแล้วนะฮะเอาล่ะกลับมาเมืองไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะมาเจอกับแฟนๆชาวไทย
ครับผม เรารู้สึกดีมากผมว่าผมกลับมาครั้งที่ครั้งสุดท้ายนี่ก็เดือนอะไรเอ่ยมกราคมพฤษภาพฤษภา ใช่ไหมมาถ่ายรายการเกาหลีที่ที่เมืองกาญ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยครับเพราะว่ายุ่งเกี่ยวกับการเตรียมตัวคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีมีงานที่ญี่ปุ่นด้วยก็เลย
อืม
ไม่ได้กลับมาก็ เกินครึ่งปีแล้วครับ
ว้าวนะฮะ
ก็รู้สึกดีมากที่กลับมาแล้วได้มาเจอแฟนๆที่ airport ก็ได้มาเจอทุกๆคนในวันนี้ด้วยครับผม
อืม ครับกลับมาครั้งนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีพอดีมี plan ไหมมี
ใช่ครับใช่
plan ที่เราวางไว้ไหมว่าเออจะไปฉลองปีใหม่ที่ไหนอะไรยังไงไหมฮะ
คงไปฉลองที่บ้านครับกลับบ้านไปฉลองกับครอบครัว
อยู่กับครอบครัว
ใช่ครับผมใช่
เออนี่ถ้าคุณก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลี
ครับ
เนาะเวลาคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยเวลากลับมาเมืองไทยทีนึงอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนอยากทานอาหารไทยอะไรบางอย่าง
ฮะ ครับผม ฮะ
กลับมาครั้งนี้อยากรู้ว่ามีเมนูไหนที่แบบรู้สึกว่า ต้องมาทานให้ได้
เอ่อก่อนอื่นเลย ชาจานแรกที่กินไปก็คือกะเพราไก่ไข่ดาวนะฮะ อาหารโปรดผม แล้วก็เอ่อเรากลับบ้านไปกินเอ่อ ส้มตำปลาร้า
หรอ
น้ำตก
เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหม
ยัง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 
ยังนะยังนะ
วันที่วันที่สามสิบเอ็ด
อ่ากะเพราไก่ไข่ดาวกับส้มตำไปแล้วเรียบร้อย
กะเพราไก่ไข่ดาวกินไปแล้ววันนี้ใช่ครับผม
ได้ไหมฮะรสชาติโอเคไหม
อร่อยมากอร่อยมากครับ
เหมือนที่เราคิดถึงไหมฮะ
เหมือนครับผมเป๊ะเลยครับ
ฮะแล้วก็เมนูต่อไปก็คือส้มตำ
ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวน้ำตกอะไรพวกเนี้ยครับ
ฉลองข้ามปีด้วยส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว
ใช่ครับผม
น้ำตกซกเล็กอะไรก็แล้วแต่ว่าไป
ประมาณนั้นเลยครับผม
เอาล่ะนะครับงานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานแฟนมีตติ้งเดี่ยว
ใช่ครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
เนาะ
ใช่
เมื่อกี้มีคนตอบได้ว่านิชคุณเนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยนานขนาดไหนแล้วครั้งแรกจัดปีไหนฮะอ่ะนิ่งละนิ่งละกี่ปีมาแล้วจำได้ไหมคุณเป็นใครฮะเนี่ย
ใช่ครับสองพันสิบแปดคือนั่นนั่นคือแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรก
อืม
แล้วก็นี่คือครั้งที่สองครับ
ห้าปีมาแล้วที่ไม่ได้มาจัดแฟนมีตติ้งเดี่ยวเลย
ห้าปีมาแล้วใช่ครับ ใช่ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เอิ่มรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผมว่าผมก็แบบไม่ได้เป็นคนชอบจัดแฟนมีตติ้งเดี่ยวอยู่แล้ว
อืมอืม
เอิ่มแต่พอมีโอกาสได้มาจัดที่เมืองไทยก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็พยายามคิดอยู่ว่าจะเตรียมอะไรมาให้แฟนๆดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
รอดูรอติดตามนะฮะ
ครับผม
ครั้งนี้มาก็เป็นช่วงสิ้นปีด้วยเนาะเป็นเหมือนแบบว่าทำไมถึงถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ส่งท้ายส่งท้ายปีเก่า ใช่ครับมาต้อนรับปีใหม่กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ก็เหมือนว่าเป็นของขวัญพิเศษให้กับแฟนๆเนาะ
ประมาณนั้นครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะก็เลยเลือกจัดในช่วงเวลานี้
คือเป็นของขวัญที่แฟนๆต้องซื้อ
แต่แฟนๆก็พร้อมจ่ายแฟนๆพร้อมจ่ายถูกต้องไหมฮะทุกคน
ต้อง ต้องขอบคุณทุกๆคนเหมือนกันนะครับ
ถูก เออ Hottest ด้านหลังอะห้าสิบ lucky fan อะถูกต้องไหมฮะถูกสิพร้อมจ่ายไม่พร้อมจ่ายจะเข้ามานั่งตรงนี้กันหรอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสื่อมวลชนมากันเยอะมาก
ครับผม
มากันเยอะมาก
อ่า
แล้วไม่หยุดงานกันด้วยนะฮะ
เอาวันนี้วันหยุดอีกใช่ไหมครับ
มันใกล้แล้วนิชคุณ
อ๋อหยุดหยุดเริ่มหยุดกันตั้งแต่วันไหนครับวันนี้เลยฮะ
วันนี้
ขอโทษทีนะครับผม
เขาเต็มใจมา
ต้องขอโทษอีกครั้ง
เขาเต็มใจมา
เออดีครับ
รวมตัวสื่อมวลชนเยอะขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะก็คือว่าอ่าในวันหยุดแล้วมากันเยอะจริงๆอ่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ ฮะ
นะฮะต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะ
ครับ
นะครับเอาละฮะเอ่องานในครั้งนี้ชื่อว่า Happy คุณ Year
ครับผม
ทำไมถึงชื่อว่า Happy คุณ Year
มันมีหลายประการนะเพราะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีมังกรด้วยผมเป็นคนเกิดปีมังกร
อ่า
แล้วก็ไม่ทราบผมชอบเลขยี่สิบสี่ครับเพราะว่าตัวเองเกิดวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเลยชอบเลขยี่สิบสี่ปีหน้าคือสองพันยี่สิบสี่ก็เหมือนกับเหมือนกับปนปนปนกันอย่างนั้นนะครับผมก็เลยเป็น
อ่า
Happy คุณ Year
คือวิเคราะห์ตัวเลขแล้ว
ครับ
อันนี้ต้องปรึกษาอาจารย์ช้างอะไรไหมฮะ หรืออะไรดีฮะ
ไม่ก็เป็นผมคิดว่ามันเป็นเลขที่สวยดีแล้วก็ยิ่งเป็นปีมังกรด้วยแล้วผมไปอ่านเจอบอกว่าเขาบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีสำหรับมังคนที่เกิดปีมังกรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อ่า อ่ามังกรทอง
ใช่อะไรประมาณนี้
ก็ผนวกกับวันเกิด ยี่สิบสี่
ครับผม
ปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นปีหน้าก็คือปีของ
ของเออใช่ไหม
นิชคุณคนเดียวเท่านั้นนะปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
นะใช่ ขอบคุณครับ
ห่างหายไป ห้าปีมาครั้งนี้แฟนมีตติ้งเดี่ยวของตัวเองครั้งที่สอง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
มีส่วนร่วมในการเตรียมงานยังไงบ้างฮะนิชคุณ
อืมก็บีคิดว่าจะทำอะไรเอ่อบนเวทีดีมีเล่นเกมอะไรกับแฟนๆดีร้องเพลงอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่งก็มีประชุมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
มีความพิเศษอะไรที่เตรียมมาฝาก Hottest ชาวไทย ถ้าจะบอกว่า
อืม
มีเซอร์ไพรส์อะไรมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์นึกออกไหมฮะ
ครับผมใช่
ถามเป็นความพิเศษอะไรที่นิชคุณพอจะแบบบอกเป็นกลิ่นกลิ่นให้ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้
นะ
พอไหม พอแล้ว
<laughs>
งั้นพรุ่งนี้ยืนเฉยๆสองชั่วโมง
ใช่ครับผมสองชั่วโมงอยู่เฉยๆใช่ไหม
<laughs> แล้วจบเลยได้เลยเพราะว่านิชคุณคือความพิเศษของงานก็คือจบแล้วใช่ไหมฮะ
ได้เลย
Hottest ใช่ เริ่มโอเคแล้วตอนแรกๆเกรง
โดนฟ้องร้องแน่
ขึ้นพาดหัวแน่นอนฮะ
ใช่ครับผม
นิชคุณจัดงานแฟนมีตติ้งยืนนิ่งๆทั้งงานแต่แฟนคลับไม่ซีเรียส ใช่ไหมจะพาดหัวข่าวแบบนั้นไหมฮะพี่ นะโอเคนะ <laughs> เมื่อกี้ตอนออกมาแรกๆ
ครับผม
Hottest ยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเก่งๆหลังๆเริ่มได้แล้ว
เกรงๆกันอยู่ ดีครับผมดี
เมื่อกี้นุ้ยฝากไปแล้วคือ inter fan มาด้วยฝากแฟนๆชาวไทยดูแลช่วยแปลช่วย
อ๋อ
ดูแลกัน
มีมาจากไหนกันบ้างเนี่ย
กันและกัน
เกาหลีญี่ปุ่น
ทำไมรู้อีกเหรอคะเนี่ยพี่เป็นใครเนี่ย
ส่วนใหญ่
ทำไมพี่รู้ทั้งงานนี้เลยฮะ
ส่วนใหญ่แฟนคลับผมจะเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างรู้จักกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่า
ใช่ไหมใช่นะ
ยังตามมาจากเกาหลีอีกเหรอฮะ ใครมาจากเกาหลีครับ อ่ะถามนี้เขาก็คงไม่เข้าใจนะฮะ
한국에서 오신 분? 오.
ว้าวแฟนคลับเหนียวแน่นมาก ญี่ปุ่นเหรอคะญี่ปุ่น Japan
日本から秋田 From the Philippines too? Hi. From where? China? China, Philippines, Korea, Japan, Thailand. Anywhere else? โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้อ่ะงั้นก็เกิดคำถามแล้วฮะ
ใช่ ครับผม
เขาฟังแล้วรู้เรื่องแหละฮะ ตั้งแต่ต้นงานมาจนถึงตรงเนี้ยคือ inter fan ครึ่งงาน
เนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนไทยดูแล
ก็
เนาะนะฮะ
แม่แม่ผมอะ
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ อบอุ่นเป็นกันเอง
ไม่ตอนแรกบอกว่าแม่ไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรแค่นั่งคุยเฉยๆมาด้วย
หรือนี่คือเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ขึ้นเวทีด้วยครับใช่แม่ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกัน
ด้วย อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งไม่ใช่เซอร์ไพรส์ของวันนี้ด้วยนะเป็นเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้อีก
ใช่ ใช่ใช่ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับผม
ติดตามแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ที่คุณอยู่วงการมา กี่ปีแล้วฮะ
โอ้ แค่วง ทู พี เอ็ม ก็สิบห้าปีแล้วปีนี้คือปีที่สิบห้านะฮะแล้วก่อน ทู พี เอ็ม ก็ทำงานเดี่ยวที่เมืองไทยอีก สองปีก็ประมาณสิบเจ็ดปีได้แล้วครับ
อยู่มาสิบเจ็ดปี ถือว่าเป็นอันนี้ที่คุณถือว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการเคป๊อปใช่ไหมเป็นผู้กรุยทางให้กับเด็กๆเป็นคน
เป็นคนไถหญ้าให้เออ
เขาเรียกเป็นคนเป็นคนเบิกทางดีกว่า
ดูทดลองดีกว่าครับผมอ่าดูขึ้นเหมือนเขาว่าเอาจริงๆตอนที่ผมเข้าวงการ
หรอหรอหรอ
K-pop แรกๆไม่มีคำว่า K-pop แล้วก็แทบไม่มีคนต่างชาติที่เข้าไปอยู่ในวง
อ่า
K-pop เลย
อืม
ซึ่งผมก็เหมือนกับเป็น มันก็เป็นแบบอย่างแรก ของอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับนักร้องต่างชาติที่เข้าไปอยู่ในวง K-pop แล้วประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมเขาก็เลยเริ่มดึงเด็กมาจากไทยเด็กมาจากจีนเด็กมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอื่นๆเพื่อมาปนปะปนกับ
อ่า
กับคนเกาหลีเพื่อมาสร้างวงสร้างอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยครับซึ่งผมผมว่ามันก็เป็น
อ่า
มันก็เป็นโชคมันก็เป็นเป็น timing ที่ดีของผมเป็นโชคที่ดีของผมที่ได้มาถึงจุดนี้ครับ
ก็เป็นผู้บุกเบิกนั่นแหละ
<laughs> คนไทยยากคนไทยยาก
แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกที่ทำได้ดีมากๆเป็นที่รู้จักจริงๆเขาก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเมืองไทยของเรานี่เองตบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ
เออขอบคุณ อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
งั้นขอถามนิดนึงได้ไหม
ได้ครับผม
วงการเคป๊อปในอดีตกับปัจจุบันมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างฮะ
ครับ ต่างกันมากครับผมเมื่อก่อนนี่อ่าตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างไปเร็วแล้วเมื่อก่อนนี่กว่าจะ
อ่า
ลง YouTube กว่าจะลงอินเทอร์เน็ตก็ต้องผ่านทีวีผ่านอะไรก่อนแล้วแล้วอาจจะเป็นแฟนคลับที่เอามาลงให้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ช่วงนี้คือ
อืม
อาจจะลงเน็ตก่อนเลยด้วยซ้ำซึ่งแฟนๆในต่างประเทศนี่สามารถดูได้พร้อมๆกับแฟนๆที่อยู่ในเกาหลี
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อมันเหมือนกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วขึ้นนะครับ
อืมอืม
ซึ่งจุดลบของมันก็คือยิ่งยิ่งเร็วมันก็ยิ่งหายเร็ว
อ่า
ยิ่งสุขขึ้นเร็วมันยิ่งหายเร็วมันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวในในในคือในสถานการณ์ตอนนี้แต่ว่าสำหรับของผมเมื่อก่อนนะกว่าจะขึ้นมาถึงได้ระดับหนึ่งมันต้องใช้เวลาประมาณปีสองปีสามปีอะไรเงี้ยครับกว่าจะกว่าจะดังได้ซึ่ง
อืม อืม
มันก็คือคนละยุคกันนะครับใช่
แต่ก็ถือว่าคุณเข้ามาในจังหวะโอกาสที่ดีอย่างที่คุณบอกจริงๆ
มากมากครับผมมากๆแล้วก็ มันเหมือนกับ หลายๆอย่างที่ทำให้ผมได้มาถึงจุดนี้ด้วยบริษัทที่ดีเพื่อนๆในวงที่ดีแฟนคลับที่น่ารัก แล้วก็มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยสนับสนุนผลักดันให้มาถึงผมถึงจุดนี้ได้ซึ่งมันเหมือนกับถ้าเรามีทีมที่ดีเนี่ยเราเราก็สามารถเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ใช้สมาธิในการทำพัฒนาตัวเองได้แต่คนรอบตัวถ้าสมมติ ในเกาหลี มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเหมือนกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วขึ้นนะ
อืมอืม
ซึ่งจุดลบของมันก็คือยิ่งยิ่งเร็วมันก็ยิ่งหายเร็ว
อ่า
ยิ่งสุขขึ้นเร็วมันยิ่งหายเร็วมันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวในในในคือในสถานการณ์ตอนนี้แต่ว่าสำหรับของผมเมื่อก่อนมันกว่าจะขึ้นมาถึงได้ระดับหนึ่งมันต้องใช้เวลาประมาณปีสองปีสามปีอะไรครับกว่าจะกว่าจะดังได้ซึ่ง
อืม อืม
มันก็คือคนละยุคกันนะครับใช่
แต่ก็ถือว่าคุณเข้ามาในจังหวะโอกาสที่ดีอย่างที่คุณบอกจริงๆ
มากมากครับผมมากๆแล้วก็ มันเหมือนกับ หลายๆอย่างที่ทำให้ผมได้มาถึงจุดนี้ด้วยบริษัทที่ดีเพื่อนๆในวงที่ดีแฟนคลับที่น่ารัก แล้วก็มี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยสนับสนุนผลักดันให้มาถึงผมถึงจุดนี้ได้ซึ่งมันเหมือนกับถ้าเรามีทีมที่ดีเนี่ยเราเราก็สามารถเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ใช้สมาธิในการทำพัฒนาตัวเองได้ แต่คนรอบตัวถ้าสมมติ อาจจะแบบมีโกงมีกินมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะไม่สามารถที่จะ
อืมอืม
ทำได้ดีเท่าที่จะทำได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าแต่ด้วยความที่เขาเติบโตอย่างมีคุณภาพด้วยแหละมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ก็ยังอยู่ในทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันมาเร็วไปเร็วก็ตามยังไงนิชคุณก็อยู่ยั้งยืนยงอยู่ตลอดไป
ครับผม ฮะ
forever ใช่ไหมฮะทุกคน ใช่อ่ะเห็นไหมป้ายขึ้นเลยเห็นไหมฮะมาทันที
ขอบคุณครับ
ตบมือให้หน่อยได้ไหมฮะอีกสักทีได้ไหมฮะ
เอ่อขอบคุณครับ
งานบ้างล่ะ
ครับผม
งานในเบื้องหน้าก็ทำเราได้เห็นกันอยู่แล้วมีเบื้องหลังมีอะไรทำอะไรอีกบ้างฮะนิชคุณ
ฮะ เอ่อช่วงนี้จริงๆก็มี มีเตรียมตัวโปรเจกต์ใหม่ๆแต่ก็ ยังไม่มีอะไรที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรูปเป็นอันเท่าไหร่นะครับยังแต่ก็ยังคุยกันอยู่
อืม
แต่งานเบื้องหลังจริงๆนอกจากการแต่งเพลงเขียนเพลงก็ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะ
ก็ยังดำรงตำแหน่งผู้บริหารอะไรอยู่ไหมฮะ
คือ ก็คือยังอยู่แนวหน้าอยู่ครับ
อ่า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 
อ่ายังอยู่ยังอยู่แนวหน้าอยู่แต่ก็ เอ่อก็มีมีสนใจในการทำงานเบื้องหลังเหมือนกันแต่ก็ต้องลองคุยกับทางทีมทางบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าก็น่าจะได้เห็นผลงานต่างๆให้ได้ติดตามกัน
ครับ แน่นอนครับ
เออแล้วถ้าเร็วๆนี้ล่ะจะมีอะไรให้ติดตามไหมฮะ
อืม ตอนนี้บอกไม่ได้วันนี้ดีกว่า
เป็นความลับก่อน
อ่ายังยังคุยกันอยู่เลยยังบอกไม่ได้
อืมงั้นต้องรอติดตามกันต่อไป
รอกันก่อนนะครับ
รอติดตามกันต่อไปพูดถึงแฟนมีตติ้งในวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ ฮะ
สักนิดหนึ่งนะฮะวันพรุ่งนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างให้ติดตามเรา
ครับ เอ่ออยากให้ทุกคน ทานข้าวกันมาก่อนจะเข้าหอนะฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหิวกันก็ เอาเป็นว่าเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะฮะก็หวังก็ขอให้พรุ่งนี้เหมือนเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ ฮะ
รวมญาติ
รวมญาติ เอ่อรวมญาติเรียกว่ารวมญาติก็ได้ฮะ
รวมญาติ
เหมือนกับเรามานั่งคุยเปิดใจคุยกันแล้วก็เนาะเหมือนกับเอ่อเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วก็มาอัปเดตชีวิตผมให้กับทุกๆคนได้ฟังกันเนี่ยเอางี้ดีกว่าเหมือนกับ เพราะว่าผมว่า connection กับผมกับแล้วก็แฟนคลับไทยเนี่ย Hottest ที่เมืองไทยเหมือนกับเป็นพี่น้องกันซะมากกว่านะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่ผมจะเป็นน้องแต่เขาจะเรียกผมว่าลุงไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เหมือนกับเราก็คุยกันเหมือนกับคุยกันสบายๆไม่ใช่ว่าแบบ
อืมอืมอืม
ฉันเป็นดารานะเธอเป็นแฟนคลับนะคือเหมือนกับแบบเราเป็นพี่น้องกันก็คุยกันสบายกันมาก
อยู่กันเป็น เป็นครอบครัวเป็นครอบครัว
ใช่เป็นครอบครัวกันใช่
เหมือนสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ไงฮะก็รวมญาติจริงๆมีใครอยู่ตั้งแต่นี้ที่คุณเข้าวงการไหมฮะ
ใช่ครับผม ใช่
ยกมือให้โอกาสยกมืออีกทีฮะสื่อมวลชนเชิญฮะตั้งแต่นี้ที่คุณเข้าวงการฮะ ทำข่าวนี้ที่คุณเรื่อยมาตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้สิบเจ็ดปีในวงการนะฮะ คือ
ขอบคุณ
นิชคุณยังอยู่ด้วยเข้าใจ พี่ก็ยังอยู่กันเหรอเนี่ย ยังไม่ไปไหน
ยังไม่ไปไหนใช่ครับ
ด้วยรักและผูกพัน
ขอบคุณมากเลยครับมาก
นะฮะ งานในครั้งนี้จัดสิ้นปีเป็นช่วงปีใหม่ถ้าจะถามถึงปีใหม่ถ้าจะถามถึงของขวัญที่นิชคุณอยากจะได้
ครับผม อืม
สำหรับปีนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหม
ของขวัญที่ผมอยากได้
ใช่
เอ่อ อืม ผมพูดอยู่ตลอดว่าแบบไม่ต้องการอะไรมากกว่าสุขภาพแข็งแรงสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ความชีวิตมีใช้การใช้ชีวิตที่มีความสุข
อืม
เพราะว่าอย่างอื่นคือสิ่งรอบกายนอกกายเนี่ยเราสามารถ มันหาได้อยู่แล้วเนี่ยครับแต่สิ่งในในในกายเราบางที เออมันเรา หา ถึงจะหามากขนาดไหนมันอาจจะหาไม่เจอก็ขอแค่นี้แหละครับสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ ใช้การใช้ชีวิตที่อย่างมีความสุขอืม
อืม
ก็เหมือนแล้วก็ให้กับทุกๆคนทุกท่านเหมือนกันเพราะว่า
อืม อวยพรเลยดีกว่าในโอกาสนี้อวยพรพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่มาในวันนี้
เอ่อ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆนะครับ
สาธุแล้วอะคุณ
<laughs>
ถึงกับสาธุแล้วอะนิชคุณอวยพรอะไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะ คุณเคยร้องเพลงพรปีใหม่อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
โอ้ยังยังครับ
หรอ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
เคยเดินห้างในเมืองไทยแล้วเคยได้ยินเพลงวันนี้วันดีปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมฮะ
อ๋อเคยได้น่าจะเคยได้ยินแหละฮะแต่
พอพอได้ไหมสักท่อนหนึ่งให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ไหมฮะไหนๆก็ปีใหม่ละ
ร้องยังไงฮะ
วันนี้วันดีเอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดีพี่ๆ
วันนี้วันดี
เพลงเพลงนี้เนาะ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
วันดีปีใหม่ ใจ มันตังตัง ประสานเสียง
ประสานเสียงประสานเสียงได้
เออใช่
ได้ไหมได้ไหมฮะโอเคไหมฮะ อีกสักรอบหนึ่ง
มาฟังพวกนี้แล้วกันครับเดี๋ยวกลับไปฝึกก่อน
ให้เขาหน่อยเขาทำงานกับเราตั้งแต่ day one
อ้าววันนี้วันดีปีใหม่เหมือนแบบใหม่แบบบัน
ปรบมือเลยสิปรบมือให้จังหวะหน่อยสิฮะ หนึ่งสองสามวันนี้วัน
วันนี้วันดีปีใหม่
ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
แจ่มใส พาใจสุขสันต์
เอาใหม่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 ดีกว่าวันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
นี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าสดแจ่มสด ท้องฟ้าแจ่มใส
พาใจสุขสันต์
พาใจสุขสันต์วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ปรบมือฮะ อย่างที่บอกวันนี้คือการเตรียมความพร้อม
ครับผมใช่ใช่เตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะไปสู่แฟนมิทติ้งในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับผม
นะฮะ
ใช่ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เต็มที่กว่านี้นะฮะ
ก็ เต็มที่กว่านี้แน่นอนอ่ะฝากอะไรทิ้งท้ายสุดท้ายจริงๆนะสำหรับสื่อมวลชนนะฮะ
ก็ ขอบคุณทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่า พี่ๆแฟนคลับ นะพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่ รักแล้วก็สนับสนุนผมมาอะไรนะฮะอ่ะน้องๆด้วยก็ได้ น้องๆสักสักสองน่าจะในที่นี้น่าจะมีสักสองคน
ลำดับลำดับญาติไม่ถูกแล้วนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวลุงเดี๋ยวอะไรหลายอย่าง
นะ ไม่ไม่ถูกแล้ว ใช่ครับ ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รักแล้วก็สนับสนุนผมมาตลอดสิบเจ็ดปี นะฮะก็ถ้าไม่มีทุกท่านผมก็คงมานั่งมายืนอยู่ที่เวทีบนตรงตรงนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคน แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้เราจะไปสนุกกันที่ในงานแฟนมิทติ้งของผมนะฮะก็เหมือนกับ กลับมา เล่าสู่กันฟัง ถึงชีวิตของผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ครับพรุ่งนี้ครับ เอ็ม จี ไอ Hall Show ดี ซี กับ Happy คุณ Year Fan Meeting in Bangkok วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนิชคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนจากลากันไปถ่ายให้ถ่ายรูปกับพี่ๆสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะนิชคุณครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งได้เลยครับ
ได้ครับ
วันนี้ให้ถ่ายรูปกันอย่างเต็มอิ่มนะฮะ แล้วหนุ่ยก็ให้นิชคุณฝากประมาณห้ารอบได้นะฮะวันนี้ พรุ่งนี้อย่างที่บอกนะครับว่า เอ็น จี ไอ Hall Show ดี ซี ครับ Happy คุณ Year Fan Meeting in Bangkok ครับ การกลับมาอีกครั้งในรอบ ห้า ปีกับแฟนมีตติ้งเดี่ยวจากปี สองพันสิบแปด นะครับพรุ่งนี้รับรองเต็มอิ่มแน่นอน
สามห้าแล้วครับไม่แบวแล้ว
โอเคไหมครับสื่อมวลชน เรียบร้อยนะฮะขอเสียงดังๆครับนิชคุณหรเวชคุณครับ